นี่แหละครับผม หนูมันเคยมีประสบการณ์มา มันระแวงครับผม มันเคยถืกหลาย EP แล้ว นี่ครับ ออกมา โอ้ ออกมาเต็มโตพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งโตครับพี่น้อง ที่เขาทางเข้าจั่นต้นหนาแล้วพี่น้อง เอ้า ลุ้นครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งหนูยักษ์ EP 9 ครับผมพี่น้อง เอ้า ยักษ์ออกมาแล้ว โชว์โตอีกเหมือนเดิมครับผมพี่น้องเอ้ย ล็อกแรกล็อกแรก เอาเหยื่อของเฮาเป็นเหยื่ออีปูวางอยู่หน้าจั่น แล้วก็อีปูอีกเครื่องหนึ่งอยู่ทางในจั่นครับผม แล้วก็เป็นเหยื่อข้าวเปลือกข้าวสารครับ มื้อนี้เอาจั่นดักปลามาดักเด้อพี่น้องเด้อ เอา รู้สึกว่ามดนี่สิขนย้ายเสบียงครับผม มดอยู่ในจั่นมันไปคาบข้าวสารหนีหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เอา บาดนี้ที่นี่มาสังเกตหนูครับ หนูตัวนี้ก็กินข้าวที่ผมกองไว้อยู่ทางหน้าเล็กน้อยครับ นี่ครับ เอา ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น นี่ครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นั่นแหละครับ เอ้ย เอา สิเข้าให้เฮาบ่พี่น้อง ลุ้นครับ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย สังเกตเห็นครับ เฮ้ย มีอะไรแปลกๆมาอีกแล้ว วันนี้มันคืออะไรวะ เอ้า พี่น้อง หนูตัวนี้ รู้สึกว่ามันสิระแวงครับผม เอ้า นี่ครับ มันกินข้าวอยู่ต้นหน้าที่ว่าผมเอาไว้ครับ เนี่ย เข้าไปบับ แล้วก็นี่ครับ เอ้ย เพิ่นสิแนมเบิ่งจั่นอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ เอา ลุ้นครับ เพิ่นกินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่ กินข้าวแบบนี้แล้ว เป็นจั่งใด ถ้าติดตามไปนำกันครับ นี่แหละครับผม หนูมันเคยมีประสบการณ์มา มันระแวงครับผม มันเคยถืกหลาย EP แล้ว นี่ครับ ออกมา โอ้ ออกมาเต็มโตพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งโตครับพี่น้อง ที่เขาทางเข้าจั่นต้นหนาแล้วพี่น้อง เอ้า ลุ้นครับ แต่ว่าอีปูนี่ครับ นั่นอีปูวางอยู่หน้าจั่นนั่น ยังบ่ทันได้ไปไสเลยพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นลุ้นครับ ก่อนมันสิเข้าไปมันต้องกินอีปูตัวนี้ก่อนล่ะพี่น้อง เอา ลุ้นครับ ลุ้น โอ้ ของแท้แล้วครับ นี่ โอ้โห เบิ่งครับผม ยาวกว่าจั่นอีก มัน โอ้โห ใหญ่อีหลีครับผม หนูตัวนี้สุดยอดเลย เอา บาดนี้มาไปทางพุ้น มาโผล่ทางพี้พี่น้อง เอา ลุ้นครับ ลุ้น เอา มา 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 ออกมา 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 อย่าลีลา นี่ นั่น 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 โอ้โห มันมาแล้ว มันหันหน้าเข้าจั่นเลยพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นครับ เฮ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว เอาอีปูไปแล้ว โอ้โห พี่น้อง มันเอาอีปูไปกินแล้วครับผม เอา สรุปตาม EP 10 ครับผมพี่น้อง มันสิเข้าให้จั่นให้เฮาบ่ ต้องติดตามครับ